ที่มันเป็นกรอบล่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นกรอบล่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นกรอบล่าง แล้วมันไม่หลุด มันไม่หลุดนะ แล้วมันมี
ครูเดี๋ยวเขาเขาอัดคลิปกันค่ะ
PA buy มันมี PA buy ตรงนี้ เงื่อนไขก็คือต้องมี PA buy ใน
M หนึ่ง
M1 และ M5
และหรือหรือเปล่าคะ
และหรือนี่แหละ
อืมอืม
และหรือยืนกรอบ
ยืนกรอบ
แล้วฉันจะกลับมาดูเธอว่าเธอจะทำพฤติกรรมแบบนี้ให้ฉันไหม
อืม
เออ pattern
อันนี้เธอยืนกรอบ อันนี้เธอยืนกรอบ ฉันจะรอจังหวะนี้ หัวนี้เท่านั้น
อืมอืม
อืม
ที่ฉันรอ
หัวนี้เป็นของฉันเท่านั้น หัวนี้เป็นของฉันเท่านั้น
อ๋อ
เพราะฉันจะเข้าตรงนี้ ฉันจะกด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 และกด
คือถ้าทะลุถ้าทะลุมานี่ซัดเลยใช่ไหม
ตรงนี้
ก็เหมือน
คะ
ถูกค่ะ
สามหัวขา sell ใช่ไหมคะที่มันเป็นไหลก็คือครูป๊อปเข้าหัวสองเหมือนกันเลยตอนขา sell เหมือนกันเลย
ใช่ เหมือนขา sell
อ่า
เหมือนขา
อ่ะ
sell ขา sell ก็คือมึงทำหัวที่หนึ่งกูไม่เข้า
ใช่ทำหัวหัวที่สอง
มึงมึงขึ้นไปหัวที่สองกูเข้ามึงเลยปั๊บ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 
อ่า
ทีนี้หัวที่สามขึ้นไป ถ้าหัวที่สามขึ้นไป เรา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 กันทุนไว้แล้ว
ใช่
ทีนี้ถ้ามันขึ้นสูงกว่ามันไม่ลง เราโดนหน้าทุน
อื
อืม
อ๋อ
ม
เราโดนหน้าทุน
เหมือนกันเลย
เดี๋ยวนะ หัว หัวขา sell โอ้โอ้โอ้โทษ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 
โอ้ยใจเย็นๆคุณใจเย็นๆแต่เอาจริง
อ่ะ
ๆ คือหน้างานเราก็ไม่รู้ถูกไหมคะว่ามันจะ overlap อะไปทำราคาประมาณเท่าไหร่ก็คือเหมือนกับว่า
โอ้ยไม่มีใครรู้หรอก
ใช่ไหม
ไม่มีใครรู้หรอก
ก็คือแค่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนณวันที่เรากดตอนที่เรากดจังหวะแรกอะมันจะได้ราคาดีสุดหรือเปล่าถูกปะ
พรสวรรค์
เราไม่รู้หรอก
อืม
ไม่มีใครรู้ เอาตรงไม่มีใครรู้
โอเค
มันอาจจะแหกก็ได้
อ่าใช่ไหมคะ
อืมอืม
ไม่มีใครรู้
มันแค่ว่าเจอกรอบที่มันแข็งแรงฉันก็
อืม
เธอเป็น PA buy ให้ฉัน
ใช่ไหมอ่
เป็นบายไป
แล้ว
า
แล้ว
เธอเป็น PA buy ให้ฉันแล้วใน M1 และ M5
อ่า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 
ถูกไหม
ใช่
อื
เออเธอเป็น
ม
PA buy ให้ฉันแล้วใน M1 และ M5 โดยเป็นรูปแบบ
สลับ
ฟึบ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 อันนี้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อันนี้เส้น อันนี้ก็เส้นเหมือนกัน
ไม่เส้นอืม
อ่าทีนี้หน้า
อืม
sell และหน้า buy
อืม
อืม
ทีนี้จุดที่ฉันรอเข้าเธอ เธอขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ฉันไม่เข้า เพราะว่าตรงนี้เมื่อก่อนมันจะได้แค่ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยจุด
อืมอืม
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยจุดมันจะได้แค่นี้
อืม อืม
อืม
แล้วครูป๊อปไม่เล่นไม่เอาครูป๊อปจะมารอตรงนี้
อืม อ
อ่าอ่า
รอตรงนี้ปั๊บเข้าปั๊บลงมากันทุนจ้ะ
ืม
อ่า
อ
กันืทุน
ม
เสร็จแล้วมันไหลลงมาก็ไม่ได้เก็บอีกเหมือนเดิม
อืม
ทีนี้ถ้ามันไป test หัวสามมันไป test ตรงนี้ทีนี้สมมุติมันจะขึ้นจริง
เติมไหมคะ
ๆ
อืม อืม
มันจะขึ้นจริง ๆ มันจะมาชนกันทุนเราปล่อย
อืม อืม
อืม
ปล่อย
แสดงว่าครูก็จะไม่เติมหัวที่สามใช่ไหม
ไม่เติมค่ะ
เพราะได้ไม้แบบปลายไส้ราคาดีมาแล้ว
ถูกค่ะ
อืม
ถ้ามันจะขึ้น ถ้ามันจะขึ้น ถ้ามันไม่ลงนะ มันจะทำไฮที่สูงกว่าหัวนี้ เราก็โดนแค่หน้าทุน เรา
อืม
อื
ก็ปล่อย
อืม
ม
ปล่อย แต่ถ้ามันลงเลยเป็นไงคะ
ก็ฉ่ำ
ก็ได้สถานีแรกของรถ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือป๊อปจะเข้าตรงจุดนี้ แล้วก็การทุนถือการทุนถือ แต่ถ้ามันจะลงมันจะไม่ขึ้นไปเกินหัวนี้ มันจะไม่ขึ้นไปทำ high ใหม่
อืม
มันจะลงเลย มันจะไม่ขึ้นไปทำ high ใหม่ มันจะลงเลย เนี่ย หัวที่สามมันจะอยู่ตรงนี้มันจะลงมา เช่นเดียวกันกับถ้า overlap ในขา buy
อืม อืม
ถ้ามันเป็น PA buy ยืนกรอบอยู่ตรงนี้ แต่มันจะมีแท่งหนึ่ง overlap ลงมากิน SL คน
อืม
เพราะเจ้ามันก็รู้ว่าเรา SL อยู่ใต้ stop hunt อะไรของมันอ่ะเนาะใช่ไหมคุณปิ้น
อืม
stop hunt เจ้ามันรู้ว่า SL 300ถึง500 จุดคนมันจะอยู่ตรงนี้ ไม่งั้นแม่ปลาจะตีกรอบปลายไส้ทำไม
อืม
นี่คือเหตุผลของการตีกรอบ กรอบ sideway ก็คือตีเนื้อและตีไส้
อืม
นี่เนื้อมันอยู่ตรงนี้ คนส่วนมากเข้าออเดอร์ตรงนี้แล้ว แล้วแล้ว SL อยู่ตรงนี้ พอมันกิน SL ปั๊บมันก็เด้งขึ้นมาเป็น PA buy แล้วมันก็ขึ้นไปอย่างนี้
อืม
พวกเจ้าเคยโดนไหม
โดนบ่อย
โดนประจำ
เออ นั่นแหละ
ครูครับ
เมื่อเช้าก็โดนค่ะ
ฮะ
อันเนี้ยไอหัวหัวสองหัวสามเนี่ยเอ่อเราจะใช้หลักที่ M1 หรือ M5 เป็นหลักที่เราจะดู
เออจริงๆน่ะ มันมันควรใช้ M5 เมื่อก่อนแต่ตอนนี้น่ะ
อืม
M5 มันไม่ทัน
ใช่
จริง ๆ เมื่อก่อนหลักการแบบนี้น่ะป๊อปเขียนไว้น่ะป๊อปเขียนใน M5
อืม
แต่ตอนนี้มันดู M5 มันไม่ทัน เพราะว่า M1 แท่งเดียวมันก็พันจุดแล้ว มันก็เลยใช้ M1 แทน
อืม
แต่นี่มันมี key ที่ครูพูดที่จันทร์นะครับ คือมันฝืนความรู้สึกมากเพราะว่า
มันแดงลงมา
มันแดงเราเข้าออเดอร์ buy ตอนมันแดงลงมา แต่
อืม
มันถูก confirm นั้นด้วยว่าโซนนั้นใช่ไหมฮะโซนเนี้ยเอาอยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วแล้วปกติทุกคน
โซนนะ.